สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับน้องๆอาจารย์และผู้ปกครองทุกท่านครับเข้าสู่การประกาศรายชื่อ 36 โรงเรียนสุดท้ายที่ผ่านเข้าสู่รอบคัดเลือกออนไลน์ ในรายการ Genwit SEASON 3 โดยทีมงานครับได้คัดเลือกจากคลิปที่น้องๆส่งเข้ามามากถึง 122 โรงเรียนทั่วประเทศ และนอกจากจะประกาศรายชื่อ 36 โรงเรียนที่ผ่านเข้ารอบแล้วครับ เรายังมีรางวัลพิเศษให้กับโรงเรียนที่ได้คะแนนคลิปสูงสุดในแต่ละหัวข้ออีกด้วย รวมทั้งหมด 5 โรงเรียน 5 รางวัล เพื่อรับทุนการศึกษาจากกลุ่มบริษัทบางจาก รางวัลละ 10,000 บาท ดังนั้นนะครับอย่าเพิ่งรีบปิดคลิปไปไหนกันนะครับ เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วตั้งกล้องกดถ่าย reaction เพื่อเข้าสู่การประกาศรายชื่อ 36 โรงเรียนที่ผ่านเข้าสู่รอบคัดเลือกออนไลน์ ใน Genwit SEASON 3 กันนะครับ โดยการประกาศนี้ครับจะไม่ได้เรียงตามลำดับคะแนนนะครับ ซึ่งเราจะมีซองการ์ดทั้งหมด 4 ซอง ซองละ 9 ใบ โดยเราจะทำการเปิดทีละซองเพื่อดูว่ามีโรงเรียนใดบ้าง เริ่มกันที่ซองแรกกันเลยครับ โรงเรียนแรกก็คือ วิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก โรงเรียนที่ 2 บดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีจากกรุงเทพ โรงเรียนที่ 3 อำนวยศิลป์จากกรุงเทพครับ โรงเรียนที่ 4 ศึกษานารีจากกรุงเทพ โรงเรียนที่ 5 วารีเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ โรงเรียนที่ 6 เตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการจากกรุงเทพ โรงเรียนที่ 7 รังสีวิทยาจังหวัดเชียงใหม่ โรงเรียนที่ 8 ขอนแก่นวิทยายนจังหวัดขอนแก่น และโรงเรียนสุดท้ายของซองแรกครับก็คือ สาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธประสานมิตรฝ่ายมัธยมจากกรุงเทพ ผ่านไปแล้ว 9 โรงเรียนครับที่อยู่ในซองแรก แต่เราครับยังเหลืออีก 3 ซอง 27 โรงเรียน เอ้าไปต่อที่ซองที่ 2 เลยครับ โรงเรียนที่ 10 ได้แก่ ลือคำหานวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี โรงเรียนที่ 11 สุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานี โรงเรียนที่ 12 มหิดลวิทยานุสรณ์จังหวัดนครปฐม โรงเรียนที่ 13 สาธิตพิบูลบำเพ็ญมหาวิทยาลัยบูรพาจังหวัดชลบุรี โรงเรียนที่ 14 เซนต์ฟรังซิสซาเวียคอนแวนต์จากกรุงเทพ โรงเรียนที่ 15 สาธิตมหาวิทยาลัยพะเยา จังหวัดพะเยา โรงเรียนที่ 16 เตรียมอุดมศึกษาจากกรุงเทพ โรงเรียนที่ 17 ราชสีมาวิทยาลัย จังหวัดนครราชสีมา และโรงเรียนสุดท้ายในซองที่ 2 ครับก็คือ สวนกุหลาบวิทยาลัยจากกรุงเทพ แม่ผ่านไปแล้วครึ่งทาง เหลือเพียงแค่ 2 ซองกับ 18 โรงเรียนสุดท้ายนะครับ ที่จะได้เข้ารอบ 36 ทีม เพื่อแข่งขันกันต่อในรอบคัดเลือกออนไลน์ และขอย้ำอีกครั้งนะครับน้องๆที่ผ่านเข้ารอบนี่แม่อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เพราะช่วงท้ายเราจะมีรางวัลพิเศษให้กับโรงเรียนที่ได้คะแนนคลิปสูงสุดในแต่ละหัวข้ออีกด้วย ถ้าอย่างนั้นเราไปลุยกันต่อในซองที่ 3 กับอีก 9 โรงเรียนครับ โรงเรียนที่ 19 ดาราวิทยาลัย จังหวัดเชียงใหม่ โรงเรียนที่ 20 ชนราษฎรอำรุง จังหวัดชลบุรี โรงเรียนที่ 21 สุรวิวัฒน์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา โรงเรียนที่ 22 ปรินซ์รอเยลวิทยาลัย จังหวัดเชียงใหม่ โรงเรียนที่ 23 อุดมดารุณี จังหวัดสุโขทัย โรงเรียนที่ 24 วิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์ โรงเรียนที่ 25 เลยพิทยาคมจังหวัดเลย โรงเรียนที่ 26 กำเนิดวิทย์จังหวัดระยอง และโรงเรียนสุดท้ายในซองที่ 3 ได้แก่ มัธยมสาธิตมหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลก ผ่านไปแล้วนะครับ 27 โรงเรียน เหลือเพียงแค่ 9 โรงเรียนสุดท้ายเท่านั้นแหมเชื่อว่าหลายๆ โรงเรียนนี่ก็น่าจะกำลังลุ้นกันอย่างใจจดใจจ่อสุดๆเลยครับ เอ้า อย่ารอช้า เราไปฉีกซองสุดท้ายนี้กันเลยครับ โรงเรียนที่ 28 มอ.วิทยานุสรณ์จังหวัดสงขลา โรงเรียนที่ 29 เซนคาเบียน กรุงเทพ โรงเรียนที่ 30 สาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ฝ่ายมัธยม จังหวัดมหาสารคาม โรงเรียนที่ 31 สตรีวิทยาจากกรุงเทพ โรงเรียนที่ 32 ประเทียบวิทยาคาร จังหวัดสระบุรี โรงเรียนที่ 33 สาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่น ฝ่ายมัธยมศึกษา ม.ดินแดง จังหวัดขอนแก่น เอาละครับ เหลือเพียง 3 ใบสุดท้ายเท่านั้น อีก 3 โรงเรียนที่จะได้ผ่านเข้ารอบ 36 ทีม มาถึงโรงเรียนที่ 34 กันเลยครับ อัสสัมชัญสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ โรงเรียนที่ 35 สุราษฎร์พิทยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี และโรงเรียนสุดท้ายครับก็คือ เทพศิรินทร์ครับจากกรุงเทพ และทั้งหมดนี้ครับก็คือรายชื่อ 36 โรงเรียนที่ผ่านเข้าสู่รอบสัมภาษณ์ และคัดเลือกออนไลน์ของ Genwit SEASON 3 ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทั้ง 36 โรงเรียนด้วยนะครับ ลำดับต่อไปครับไม่รอช้าเราจะประกาศรายชื่อโรงเรียนที่ได้คะแนนคลิปสูงสุดในแต่ละหัวข้อ เพื่อรับทุนการศึกษาจากกลุ่มบริษัทบางจากรางวัลละ 10,000 บาท ซึ่งมีทั้งหมด 5 หัวข้อ 5 รางวัลได้แก่ หัวข้อภาวะโลกรวน AI ในชีวิตประจำวัน พลังงานสะอาด Outer Space STEM กับของดีประจำท้องถิ่น เริ่มด้วยหัวข้อแรกกันเลยครับ ภาวะโลกรวน โรงเรียนที่ชนะเลิศได้แก่ เตรียมอุดมศึกษาจากกรุงเทพครับ
ภาวะโลกรวนไม่ได้มีผลกระทบกับแค่ธรรมชาติหรือว่ามนุษย์เท่านั้น
ทุกคนสงสัยไหมว่าไข่เต่ากับภาวะโลกรวนมันจะเกี่ยวกันได้ยังไง
ในไข่ยังไงเล็กจังวะ
ถ้าไข่ไก่เล็กลงเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องกับภาวะโลกรวนด้วยนะ
หัวข้อที่ 2 AI ในชีวิตประจำวัน และโรงเรียนที่ชนะเลิศได้แก่ มัธยมสาธิตมหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลก
ตอนนี้เรามีสถานการณ์ด่วนเขาหายตัวไปนานกว่า 26 ชั่วโมง
เราใช้ Data ในการหา pattern นั้นน่ะก็เพียงพอแล้ว
นายจะบอกว่าให้เราใช้ AI ตามหาคนเนี่ยนะ
หัวข้อที่ 3 ครับพลังงานสะอาด โรงเรียนที่ชนะเลิศได้แก่ สาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธประสานมิตรฝ่ายมัธยมจากกรุงเทพ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหิวกระแสนะครับ
อยู่ๆเนี่ยรถมันก็ไฟไหม้ค่ะ
อุ้ยตาย
รถของผมเนี่ยทั้งประหยัดพลังงานทั้งรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็ไม่ปล่อยมลพิษด้วยนะครับ
หัวข้อที่ 4 Outer Space โรงเรียนที่ชนะเลิศได้แก่ เซนคาเบียดจากกรุงเทพ
แต่กำเนิดเคลื่อนที่เข้าหาเราเสียงก็จะสูงขึ้น
อาการ Red Shift Blue Shift เนี่ยของ Doppler Effect เนี่ยมันเกิดขึ้นได้กับดาวฤกษ์ทุกดวง
หัวข้อสุดท้ายครับ STEM กับของดีประจำท้องถิ่น โรงเรียนที่ชนะเลิศได้แก่ สุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องแลบที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ตัวใหญ่เท่าฝ่ามือเลยครับทุกคน
ไข่เป็ดเปลี่ยนกลายไข่เค็มได้ด้วยการเสียสภาพของโปรตีน
และน้องๆทั้ง 5 โรงเรียนนี้ครับก็จะได้รับทุนการศึกษาจากกลุ่มบริษัทบางจากจำนวน 10,000 บาท ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ครับทางรายการก็ขอขอบคุณอัจฉริยะทั้ง 122 โรงเรียนครับที่ส่งคลิปเข้ามาร่วมกันแข่งขัน และในขั้นต่อไปครับเราจะทำการคัดเลือกออนไลน์จาก 36 โรงเรียน ให้เหลือเพียง 24 โรงเรียน เพื่อเข้าสู่การแข่งขันจริงในรายการ Genwit อัจฉริยะพันธุ์ใหม่ Presented by บางจากกรุ๊ป SEASON 3 แล้วพบกันเร็วๆนี้นะครับ